ต่อไปก็เชิญคุณสกริยาสายครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายซาการียา สะอิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสประกอบไปด้วยอำเภอระแงะอำเภอจะแนะอำเภอสุขีรินพรรคภูมิใจไทยท่านประธานครับผมมีเรื่องหารืออยู่สามประเด็นนะครับเรื่องแรกก็คือช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันสำคัญของพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามคือวันตรุษอีดิลฟิตรีและต่อไปก็จะเป็นวันตรุษอีดิลอัฎฮาฝากท่านประธานไปยังกระทรวงอวขอให้ทางมหาวิทยาลัยให้นักศึกษาสามารถหยุดเรียนและสอบเพื่อไปประกอบพิศาสนกิจในวันดังกล่าวโดยไม่ถือว่าเป็นการขาดเรียนหรือขาดสอบนะครับท่านประธานเรื่องที่สองเมื่อวานได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านในอายุสามเมบ้านไอกรอสหมู่หกตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสแจ้งว่ามีลูกบ้านนายมะมาวีมามะขออนุญาตเอ่ยนามครับได้พลัดตกจากรถไฟเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบนาทีนะฮะโดยมีการบันทึกประจำวันที่ตำรวจภูธรท่าชนะนะฮะจนถึงวันนี้เนี่ยครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย ยังไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลยครับท่านประธานซึ่งครอบครัวลำบากผู้ตายก็ยังเป็นกำลังหลักของครอบครัวนะฮะฝากท่านประธานไปยังที่สภ.ท่าชนะและการรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวงคมนาคมช่วยเร่งเยียวยาเคสนี้ด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายเป็นปัญหาที่ดินที่ไม่มีหน่วยงานไหนมารับผิดชอบหรือเรียกว่าแนวเขตเส้นทแยง ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหลายอำเภอด้วยกันนะฮะที่เป็นพื้นที่ที่ที่ดินที่ไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบเช่นอำเภอจะแนะสุขิรินทร์ศรีสาครหรือเสาะระแงะซึ่งเบื้องต้นเนี่ย ได้มีการกันพื้นที่เนี่ยสำหรับป่าและอุทยานไว้แล้ว เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ไร่เหลืออีก สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์หรือเป็นพื้นที่เขตเส้นทแยงฝากท่านประธานครับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการช่วยเร่งคืนพื้นที่นะฮะให้กับคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.เพื่อให้คทช.มอบให้กรมที่ดินจัดสรรที่ดินให้กับชาวบ้านนะฮะเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยอยู่มาเป็นร้อยปีครับมีทั้งสุสานมีทั้งกูโบมัสยิดวัดซึ่ง ก่อนจะออกประกาศต่างๆอีกครับท่านประธานชาวบ้าน จะได้ครองสิทธิ์สักทีนะครับขอให้ ขอบคุณครับท่านประธานครับ